ครับวันนี้ผม ขี่รถมานะครับ เจอหมายข้างทางนะครับ แต่น้ำเนี่ย มันค่อนข้างตื้นนะครับ สังเกตได้ว่า นี่นะครับ สังเกตได้ว่ามันตื้นนะครับ ก็คือเป็นร่องน้ำไปอย่างเงี้ยนะครับ ผม เลือกใช้เหยื่อที่ action ค่อนข้างเบานะครับ ก็คือผมไม่ใช้เตะจิ๋วนะครับ แต่ตัวนี้เป็นเป็นงานตัวอย่างนะครับ ซีเทส ผมจะเลือกตีไปตรง ตรงมุมนะครับ ตรงนู้น ตรงนี้ผมก็ลองตีดูแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็ได้ขึ้นมาแล้วหนึ่งตัว แต่ มันกัดอีกนะครับ มันมีอีกตัวนึงออกมากัดอีกก็คือ จากการที่ใช้เหยื่อ action ค่อยเนี่ย ก็คือปลามันจะไม่ ไม่ตื่น ไม่ตื่นแล้วก็ไม่หนีไปนะครับ ก็คือ action ค่อยๆ ถ้ามีหลายตัวเนี่ย เราก็สามารถได้ หนึ่งตัวสองตัว โดยที่มันไม่ตื่นและหนีไปนะครับ ก็คือครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมจะได้อีกหรือเปล่า โดนอีกแล้วครับ ตัวนี้นี่ครับ นะครับ อือหือ นี่แหละครับ ผลดีของเหยื่อเล็กครับ นี่ครับ ผลของเหยื่อเงียบเป็นเงี้ยครับ โอ้ตัวนี้ไม่เล็กครับเนี่ย
เอ๊ะชื่ออะไรครับ
ตัวนี้ นี่ครับผลของเหยื่อเงียบนะครับ action ไม่แรงนะครับสำหรับน้ำตื้น ตัวนี้กับปลาช่อน ไซส์ใหญ่นะครับเนี่ยโลกว่านะครับตัวนี้ กับเตะแก้คันจิ๋วนะครับงานสีตัว test นะครับ นี่ครับปลาช่อน ตัวนี้ใหญ่มากครับ น้ำตื้นๆเหยื่อเงียบๆนะครับได้ผลครับ สุดยอดมากครับผม เตะแก้คันจิ๋วนะครับ สุดยอดครับ